สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง RC อีสานนะครับ วันนี้มาพามาดู รถขุด Caterpillar 320 D2 นะครับ ตักดินใส่เจ้า มิตซูบิชินะครับ ก็ ตรงนี้นะครับเพิ่งจะเปิดใหม่นะครับ เปิดบ่อใหม่ งานขุดลอกอ่างเก็บน้ำ วันนี้อากาศก็ถือว่าร้อนพอสมควรนะครับที่บุรีรัมย์ อากาศแดดตอนบ่ายสอง แหมจัดหนักจัดเต็มครับเต็มอุ้ม สำหรับเจ้า D2 ดินตรงนี้นี่ หน้าดินถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ แต่ ขุดลึกลงไปหน่อยนี่ก็จะเริ่มเป็นดินเหนียวนะครับ ก็ จะมีปัญหาใน เกี่ยวกับดินติดกระบะละสำหรับรถ10 ล้อนะ แต่เราจะเริ่มเห็นแล้วครับดินเหนียว เสียงนิ่มมากครับเจ้าแคทตัวนี้ สภาพ ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ ก็สำหรับงานนี้นะครับขุดลอกอ่างนี่ แคทก็ รู้สึกว่าจะมีอยู่ สองตัวนะครับแคท เป็นแคท 320D นะครับและ เจ้าตัวนี้นะครับ 320D2 แหม พูดไปพูดมาลิ้นพันกันนะ ก็รถขุดสัญชาติอเมริกานะครับ แต่ ผมไม่แน่ใจว่าผลิตที่ไหน โอ้ตอนนี้ร้อนมาก ก็ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วครับที่บุรีรัมย์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับใน เรื่องของการทำงานนะครับของรถขุดรถดั้ม ฝนตกมานี่ก็จะ ทำงานลำบากหน่อย สวยงามทีเดียว สีเหลืองของเจ้า แคทเนี่ย สะท้อนกับแสงแดดเนี่ยสวยงามเลยทีเดียวครับ นี่ไม่แน่ใจว่า เพราะสาเหตุนี้หรือเปล่า ค่ายรถขุดหลายๆค่าย ถึงนิยมใช้สีเหลือง มาดู 10 ล้อดัมฮีโน่ครับผม ก็จัดหนักจัดเต็มทุกคันนะครับสำหรับรถดัม ต้องช่วยกันแบกครับงานนี้ แต่ ปุงกีเขานี่ ใหญ่มากครับเจ้าแคท ทั้งใหญ่ทั้งแข็งแรงนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของ ความแข็งแรง ใช้เจาะดินแข็งๆนี่ ไม่มีปัญหาครับผม ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับในเรื่องของเครื่องจักรกลนะครับรถขุดหรือว่า รถก่อสร้างชนิดต่างๆนะครับ ก็ ติดตามได้นะครับช่อง RC อีสานนะครับฝากเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับในการรับชม ให้สัญญาณออกตัวแล้วครับตอนนี้ ฝั่งทางด้านโน้นก็มี รถเกรดนะครับเกรดเดอร์นะครับคอย เกรดทางให้10 ล้อวิ่งได้สะดวกครับ ตั้งท่ารอครับ D2 นี่เจ้าเกรดเดอร์ ยังไงก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube RC อีสานด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ